ว่าเป็นภาพยนตร์ ภาษาอีสานบ้านเฮานะครับก็ถือว่าเป็นหนังที่สร้างด้วย ราชินีหมอลำฮันนี่ศรีอีสานนะครับแต่เขามาเบิ่งนะครับ ฉากแรกๆนะครับตื่นเต้นนะครับเร้าใจสนุกสนานนะครับฉากกลางๆก็จะเป็นบทชีวิตนะครับเรื่องผู้ว่าให้ครับนะครับฉากสุดท้ายพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับว่าภาคมันจะมีช่วงแรกช่วงกลางและช่วงสุดท้ายของหนังเรื่องนี้ครับแต่ว่าผมมั่นใจครับกับพี่น้องมาเบิ่งแล้วที่รับอรรถรสทั้ง3อรรถรสนะครับอรรถรสที่3จะมาบอกให้พี่น้องมาติดตามชมนะครับวันที่14ธันวาคม2566เขาจะมีการเปิดทำการใช้ในโรงหนังทั่วประเทศพร้อมกันเพราะฉะนั้นก็อยากฝากพี่น้องนะครับมาติดตามชมนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง ครับ อาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำนะครับมื้อนี้พระเอกกับนางเอกก็มาด้วยกันครับนักแสดงหลายๆคนครับมารวมกันรอบนี้เป็นรอบปฐมฤกษ์สำหรับสื่อมวลชนครับอยากให้พี่น้องมาเบิ่งกันหลายๆด้วยครับมาพี่น้องมาเบิ่งภาพยนตร์นะครับ นำผู้ว่าราชการอุบลคนบ้านๆครับพี่น้องครับเชิญชวนพี่น้องมาด้วยครับเด้อ
โอเค เอากี่ร้อยล้านเอากี่พันล้านดีครับ
ครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ประสบผลสำเร็จแน่นอนครับกี่พันล้านนะบ่ขอตอบครับพี่น้องว่าเบิ่งเอาดิตาของตัวพี่น้องพี่น้องที่บอกว่าปังจริงๆ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ตอนนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่ หน้าโรงหนัง MVP กาฬสินธุ์นะคะพี่น้องคะ ซึ่งมื้อนี้เป็นเกียรติอีหลีพี่น้องคะได้รับเกียรติพิเศษจาก ท่านผู้กำกับหนังอาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำเพิ่นได้เชิญมา ร่วมเบิ่งหนังอาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำซึ่งถือว่าเป็นรอบพิเศษนะคะพี่น้อง ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่ง แต่ก่อนนี้เพิ่นกะอยู่กาฬสินธุ์ ให้เกียรติกับทาง ผู้สร้างนะคะผู้สร้างหนังอาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำนะคะ พ่อดาววันดอนกับมานะคะนี่ผู้สร้างผู้ปั้นผู้สร้างผู้ปั้น ถือว่าเป็นผู้สร้างผู้ปั้นแม่ฮันนี่เนาะ จ้ะ แล้วก็คุณอ่อนศรีนะคะเป็นผู้กำกับหนังอาถรรพ์ฮันนี่ ราชินีหมอลำค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะ
อืม
แกงกับพี่ใจล่ะ
เออคือแล้วคือแล้วคือแล้ว
มัดได้กี่มันจำ
มืออาชีพแท้บัดนี้ โอเคโอเคเรียบร้อยแล้ว
ป้าดแม่ ได้ค่ะแม่ได้
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ได้ ได้ได้ โอ้น้องมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
ไว้ชอบหมอลำพอดี
เออพอดีค่ะแม่จ้า
ให้นางเอกมาตกน้ำมาจ้ะ เพราะว่าที่หาปลา
อ๋อแล้ว
เรามาห้องว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ซอยคนตกน้ำนางเอกพายเรือมันก็จะโตนจุ๋มรถนะ
ผู้ว่าก็ได้
แต่พ่อห่วงขึ้นมากกับโอ้ยพ่อใหญ่ผู้ว่าตัวนี้
เอาพ่อใหญ่ลอยน้ำเปลี่ยนมา
เป็นแล้วเนาะ หมอลำ
ผู้ว่าอารมณ์ดีขนาดเลย
พี่สุคนธาทางนี้
จ้า
เพิ่นยังจากทับเบลอดังหมอลำแสงผมก็สิดังอยู่ตัว
กสิบ่ดังอยู่บ่ว่าติ
จ้า
ค่ะ ยังไงก็
บ่แน่เด้
ขอให้
อาจจะเชิญบอดาวดอนไปเข้าร่วมฉากนั่นมาเด้เพราะว่ายายที่พรตายแล้วเนาะ
บ้าแม่
บ่ต้องอาจดอกนะเชิญเลยเชิญไว้ล่วงหน้าโลดค่ะ
เอา มือโอเคครับ
ค่ะ ภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์เป็นภาพที่ อันนี้ยังดีใจบ่สามีนี่ดีใจค่ะโดยบังเอิญอีหลีโดยบังเอิญ
ค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศทั่วๆไปนะคะที่ นี่แหละท่านผู้ว่าพ่อดาวบันดอนท่านแขกผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่มื้อนี้เพิ่นจะมาร่วม เบิ่ง หนังถือว่าเป็นรอบพิเศษอีหลีค่ะพี่น้องคะอาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำนะคะ
ชื่อนะ
กลับป้ายแล้ว
อยากให้พี่น้องมาเบิ่งอยากให้พี่น้องได้เบิ่งหนังเรื่องนี้นำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ14 ธันวาคมนี้นะคะ14 ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะพี่น้องอยากให้พี่น้องได้ไปร่วมเบิ่งเป็นกำลังใจเนาะ เป็นกำลังใจแล้วกับเบิ่งเราจะได้เห็นว่าประวัติของแม่ฮันนี่นะคะคือ ประวัติของเพิ่นนี่เป็นจังใดแน่เรื่องราวต่างๆนะคะ10คนซาหาคนลือบ่ทอเฮามาเบิ่งหนังเรื่องนี้นะคะพี่น้อง
เสียงกล้องติด กดไลค์ครับผมกดไลค์ครับ เจ้าเฮ็ดหยัง ป๊อปคอร์นเจ้าเฮียสิแย่ โอ้ยขอบคุณที่โดนเลยค่ะ กดไลค์ให้กับทุกท่านเลยค่ะ ท่านผู้ว่าเดินทางมาจาก อุบลราชธานีนะคะเพื่อมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ปรบมือนั่นนะคะขอเสียงปรบมือ ตัวแทนค่ะ ดารากิตติมศักดิ์หนึ่งท่านมาแล้วนะคะ ค่ะ
กดไลค์ กดไลค์ครับ กดไลค์
อะไรครับ โอเคครับ
ขออนุญาตท่านนายอำเภอเมืองด้วยค่ะท่านนายอำเภอเมืองขาเข้าฉากด้วยค่ะท่าน ค่ะ
อีกรอบค่ะ
แป๊ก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 
อีกรอบมองกล้องครับ มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
พี่วิไลเข้ามา
ต้องไลค์ด้วยต้องไลค์เสมอ
จะออนกล้อง เอาคือสีงามอยู่เลยเนาะกล้องดีแบบนี้ พี่พลอยค่ะเชิญค่ะ ค่ะ ผู้ถ่ายทำสับเปลือ
โอ้ พ่อดาวมันดอนประคันนะครับ ครับโอ้ เจอหน้าตัวจริงตอนนี้
หมดยังครับ
เอาแจ็คไปเลย
หมดยังครับ
เด็กๆไปข้างหน้าค่ะเด็กๆเดี๋ยวนะคะดิฉันขออนุญาตภาพนี้ค้างไว้ก่อนนะคะเรียนเชิญท่านผู้ว่าอุบลราชธานีค่ะ
เดี๋ยวจะแถมไว้ด้วย พระเอกตัวจริง
เชิญเลยครับมายัดโอเค
ขยับนิดนึงครับขยับนิดนึง
ไอ้ท่านนี้แม่พ่อลุง
เอาท่าไหนท่าไหน เอารักก่อนรักก่อนนี่นะ
เดี๋ยว เอาใหม่นะคะ
ภาพนี้เราจะบันทึกไว้ในความทรงจำถ้าหนังดังแล้วเราจะหาตัวยาก
ต้องบอกว่าฮันนี่ปังปังอย่างนี้ค่ะ
ขอให้ปังๆนะคะ พร้อมกันนะคะ
อาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำปังปัง
รับขนมกับน้ำก่อน โอเคแล้วนะคะ ตอนนี้ ทยอยกันขึ้นไปเพื่อที่จะเบิง รอบพิเศษอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ
ภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ ถือว่าเป็นหนังที่สร้างไว้ของภาพที่หมอลำฮันนี่ศรีอีสานนะครับได้เข้ามาเบิ่งนะครับ ฉากแรกๆนะครับตื่นเต้นนะครับเร้าใจสนุกสนานนะครับฉากกลางๆก็จะเป็นบทชีวิตนะครับเกี่ยวกับผู้ว่าให้ครับ นะครับฉากสุดท้ายพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับว่าภาคจะมีช่วงแรกช่วงกลางและช่วงสุดท้ายของหนังเรื่องนี้ครับแต่ว่าผมมั่นใจครับกับพี่น้องมาเบิ่งแล้วที่รับอรรถรสทั้ง3อรรถรสนะครับอรรถรสที่3จะมาบอกให้พี่น้องว่าติดตามชมนะครับวันที่ 14 ธันวาคม 2566 เขาจะมีการเปิดทำการฉายในโรงหนังทั่วประเทศพร้อมกันเพราะฉะนั้นก็อยากฝากพี่น้องนะครับมาติดตามชมนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง ครับ อาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำนะครับมื้อนี้พระเอกกับนางเอกก็มาด้วยกันครับนักแสดงหลายๆคนครับมารวมกันรอบนี้เป็นรอบปฐมฤกษ์สำหรับสื่อมวลชนครับอยากให้พี่น้องมาเบิ่งกันหลายๆด้วยครับมาพี่น้องมาเบิ่งภาพยนตร์นะครับ นำผู้ว่าราชอุบลคนบ้านๆครับพี่น้องครับเชิญชวนพี่น้องมาด้วยครับเด้อ
ผู้ว่าอุบลคนบ้านๆค่ะยกนิ้วให้ท่านผู้ว่าอุบลคนบ้านๆ
เอากี่ร้อยล้านเอากี่พันล้านดีครับ
ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จแน่นอนครับกี่พันล้านนะบ่ขอตอบครับพี่น้องว่าเบิ่งเอาดิตาของตัวพี่น้องพี่น้องจะบอกว่าปังจริงๆ
นี่คือพระเอกของเฮา
ครับผม
ค่ะในเรื่องคือ
อำนวยครับ
อำนวยเนาะ
ครับ
รับบทเป็นอำนวย
แม่นครับชื่ออำนวยครับ
ค่ะ จ้ะเราเป็นคนทางใดคะนี่เป็นคน
ผมเป็นคนอยู่นี่แหละครับคนกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์
บ้านเกิดอยู่กาฬสินธุ์
อ๋อเหรอคะ
ครับ
บ้านเกิดอยู่กาฬสินธุ์เลยจ้ะส่วนนี่สาวร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดน้องแจนเนาะเป็นจังใดแน่กับบทบาทที่เฮาได้รับค่ะอาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำ
ก็ อย่างแรกเลยก็ดีใจครับ
จ้ะ
ดีใจ แล้วก็เป็นบทบาทที่ เขาเอิ้นเป็นชีวประวัติของคนเนาะที่
ค่ะ
มีชีวิตอยู่แล้วก็ที่ล่วงลับไปแล้วเป็นบุคคลที่สำคัญของคน
จ้ะ
ของประเทศไทยนะครับ
จ้ะ
ก็ตื่นเต้นนะครับ <laughs> เล่นเป็นบทของ น่าจะเป็นพ่อนะครับพ่อพี่อำนวยพ่ออำนวยเนาะ
จ้ะ
ครับผมบทบาทจะเป็นเกี่ยวกับความรักของคนในยุคนั้นนะครับน่าจะยุค 80ไหม
จ้ะ จ้ะคำเว้าคำจาแหมใน
ยุค ครับบอกคำจาก็เป็นบทบาทของ ทีมผู้กำกับครับออกแบบคำบอกให้ครับ
ออกแบบคำเว้าอ๋อเนาะพี่น้องคะคำเว้าคำจาเฮ็ดจังใดจนได้ให้นำเด้อต้องติดตามเนาะอยากจะขอให้
ครับผม ครับผม
เชิญชวนพี่น้องฝากพี่น้องเนาะ
ครับผม
มาเบิ่งหนังค่ะ
จั่งใดก็วันที่14ธันวานี้นะครับพี่น้องมา ติดตามนะครับรับชม ภาพยนตร์อาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำนะครับมีหลายอรรถรสนะครับบ่ว่าสิเป็น ตลกนะครับดราม่า
ค่ะ
แล้วก็ วิถีชีวิตของคนอีสานในยุคก่อนๆนะครับที่ถ่ายทอดออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
จ้ะ จ้ะ
จั่งใดพี่น้องเข้ามาช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ภาพยนตร์อาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำด้วยนะครับ
จ้ะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณหลายๆแล้วก็น้องแจนเนาะมื้อนี้มีความรู้สึกจังใดแน่เห็นพี่น้องเห็นท่านผู้ว่าได้มาให้เกียรติมาเบิ่งหนังที่เฮาแสดงนะจ๊ะ
ครับผม
ดีใจค่ะ เพราะว่า ในเรื่องหนังนี่จะมีประเพณีวัฒนธรรม มีผ้าไหมแพรวาของกาฬสินธุ์
จ้ะ
มันทำให้ เป็นคือจั่ง เป็นเรื่องราวประวัติของแม่นำ
จ้ะ
เป็นเรื่องที่แบบว่า ครั้งหนึ่งในชีวิต จ้ะ
ที่เฮาได้รับบทนี่ที่เฮาได้รับบทบาทนี้เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็เป็นความทรงจำเนาะ
แม่น
อยากจะให้เชิญชวนพี่น้องเนาะจ้ะอีกจักเทื่อนึงเชิญชวนพี่น้องเฮามาเบิ่งหนังจ้ะ
ก็ ค่ะ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งภาพยนตร์อาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำนะคะ ภาพยนตร์ไทยอีสานบ้านเฮาในวันที่
จ้ะ
14 ธันวาคมนี้ค่ะ
จ้ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะพี่น้องค่ะหลังจากที่ได้เบิ่งแล้วต้องบอกได้เลยว่าพระเอกนางเอกของเฮานี่สุดยอดอีหลี มีฉากเรียกน้ำตานะคะ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นพี่น้องต้องมาติดตามเอง ขอบคุณทั้งสองท่านหลาย ๆ นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะ อย่าลืมค่ะ วันที่
14
14 ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ธันวาคม
มาเบิ่งอาถรรพ์ฮันนี่ ราชินีหมอลำค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ